ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับ ยามเย็นๆครับ วันนี้นะครับนะ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็ทำความรู้จักนะครับ ผลไม้ชนิดหนึ่งจะเป็นผลไม้พื้นถิ่นนะครับนะ พื้นถิ่นนะครับ บางจังหวัดภาคโซนเหนือเป็นโซนภาคใต้นะ อาจจะมีนะครับนะ แต่นี่ เพื่อนๆรู้จักไหมครับนี่ ไม่ใช่ละไม ไม่ใช่มะไฟนะครับ แต่นี่คือ ลูกจำปูลิงนะครับ ลูกจำปูลิงนะครับนะ นี่ ดูว่าในภาษาถิ่นจะเรียกว่า บูเวาะ ยือตินะครับ ดูปากลุงพาหลงอีกครั้งนะครับนะ บูเวาะ ยือติ ก็คือลูกจำปูลิงนั่นเองนะครับ ลูกของเขาครับ อย่างแต่เราเขาถ้าเราบีบปุ๊บนะครับ บีบหรือว่าดีดก็ได้ บางที่บางพื้นที่บางก็จะเรียกว่าลูกดีดนะครับนะ นี่ ลูกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ เนื้อในของเขาก็จะคล้ายๆกับลูกละไมหรือว่าลูกมะไฟเหมือนกันนะครับนะ นี่ให้ดูชัดๆนะครับนะ นี่ จะให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับนะ ก็จะมีคล้ายๆกันกับลูกมะไฟหรือว่าลูกละไมนะครับนะ ในที่ว่าจะมีที่เป็นแบบนี้ก็จะมีมะไฟ ละไม จำปูลิง แล้วก็ลูกลำแขนะครับนะ ก็จะคล้ายๆกัน จะมีเป็นอย่างนี้นะครับนะ จะมีเยื่อบางๆที่หุ้มเยื่อข้างในอีกทีหนึ่งนะครับนะ นี่ ลูกจำปูลิงหรือว่าในภาษาถิ่นจะเรียกว่า บูเวาะ ยือตินั่นเองนะครับนะ ส่วนผลไม้ชนิดนี้ บูเวาะ ยือติหรือว่าจำปูลิงนะครับ จะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอรือเสาะนะครับนะ จะชื่อตามลูกชนิดนี้เนี่ยคือ โพฮงยือตินะครับนะ คือต้นจำปูลิงนั่นเองนะครับนะ นี่ รสชาติของเขาก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะครับนะ แต่ลองรับประทานให้ทุกคนได้ชมได้ฟังนะครับ นี่ วิตามินซีมากครับ จะให้ดีทำอย่างนี้นะครับนะ สมัยเด็กๆเขาจะทำอย่างนี้กันนะครับ เขาจะแกะนะครับ แกะออกมา คือผมไม่อยากจะดีด เพราะถ้าดีดแล้วเปลือกบางทีว่ามันจะแรงแล้วก็เปลือกจะกระจายนะครับ สงสารคนที่ไปเก็บเอานะครับนะ ไปเก็บที่ว่า เปลือกของเขานะครับนะ เปลือกของเขาก็จะเป็นร่อนเป็นสามกลีบนะครับนะ นี่หนึ่ง ลูกหนึ่งก็มีสามกลีบนะครับนะ จะแกะอย่างนี้นะครับ แกะง่ายๆเลยครับ แกะโป๊ะๆเลยครับนะ นี่ ตอนเด็กๆก็ชอบมากนะครับนะ ลูกจำปูลิงหรือว่าลูก ยือตินั่นเองนะ หรือว่าลูกดีดในบางที่ในบางจังหวัดเขาอาจจะเรียกว่าลูกดีดนะครับ <laughs> ที่จริงเขาก็คือจำปูลิงนั่นเองนะครับนะ นี่ เขาจะแกะอย่างนี้ สวยงามมากนะครับ ถ้าแกะออกมาแล้วนะครับนะ นี่ พอแกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ นี่ที่ยังไม่แกะนะครับนะ พอแกะจะเป็นอย่างนี้ สวยงามมาก นี่ เวลากินเด็กๆก็จะกินอย่างเงี้ย วิตามินซีมาก คือนี่เขายังไม่สุกดีนะครับนะ ยังมีสีออกจะเขียวๆอยู่นะครับนะ ถ้าสุกก็เปลือกเขาจะเหลืองมากนะครับนะ โอเคนะครับ เราก็ได้มารู้จักลูกจำปูลิง หรือว่า บู เวาะ ยือติในภาษาถิ่นนะครับนะ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงพาหลง และก็ทีมงานของลุงพาหลงด้วยนะครับ วันนี้ลุงพาหลงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้จำปูลิง สวัสดีครับ